สวัสดีครับเดี๋ยววันนี้มาแกะ เครื่องซักผ้านะครับของ LG สั่งมาจาก Lazada นะครับ เลื่อนไปให้ได้ เลื่อนได้อยู่แต่จะฟื้นหน่อย เอาเพชรมานี่ลูก เอาละครับสำหรับ แกะที่รัดสายรัดออกแล้วนะครับทีนี้ก็ยกเครื่องยกลังออกเลยครับ ยกกล่องออกยกกล่องขึ้นเลยครับผม ยกขึ้นเลยนะครับผม ยกขึ้นเลยครับ นี่คือวิธีการแกะที่ถูกต้องนะครับผม ยกขึ้นเลย นะครับ แล้วทีนี้มาดูตรงนี้นะครับผม ให้ยกเครื่องออกมาก่อนนะครับผม ให้ยกเครื่องออกมาก่อน ยกเครื่องออกมาก่อนนะครับยกเครื่องออกมาจากแท่นนี้ก่อนนะครับจะให้ดู เหยียบครับเหยียบเท้าเหยียบแล้วก็ยกขึ้นครับ วางลงครับ ทีนี้จะให้ดูตรงนี้นะครับผม ให้ดูตรงนี้ในการขนย้ายสินค้าเนี่ยเขาจะล็อกตัวนี้ไว้นะครับผม ล็อกตัวแกนมอเตอร์นะครับไม่ให้มันหมุนนะครับ ล็อกแกนมอเตอร์ล็อกแกนของถังซัก เนี่ยมันจะไม่โยกนะครับก็คือเขาใช้ตัวนี้ล็อกไว้นะครับผม เดี๋ยวจะ นอนลงนิดนึงแล้วจะใส่ฝาครอบนะครับผม นอนลงนะครับ ยกออก แล้วก็เอาออกครับ ไม่มีบุบสลายนะครับผม ไม่มีการบุบเดี๋ยวผมสำรวจดูก่อนว่ามีบุบไหม ไม่มีบุบนะครับ ไม่มีบุบสลาย มาอย่างปลอดภัย ถังอะไรดีเยี่ยมนะครับ สินค้าโอเคนะครับ ใส่ฝาข้างล่างนะครับ กันหนูกัน แมลง ครับ โอเคครับเอาฝามาใส่เลยครับผม ไม่ต้องออกเดี๋ยวมันก็หายเอง แกะฝาเลยครับผม ฝาอยู่ด้านในนะครับ มีน้ำอยู่ข้างในนิดนึง แสดงว่ามีการทดสอบมาก่อนแล้ว นะครับมีน้ำหยดลงมาจากท่อน้ำทิ้งแสดงว่าก่อนที่จะ ขนย้าย ถ่ายเทมาให้ลูกค้าร้านค้าเขาน่าจะทำการทดสอบก่อนนะครับ น่าจะเป็นประมาณนั้นนะครับผม ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับผม ใส่ฝานะครับผม การใส่ฝาก็คือ ครับด้านนี้นะครับผม ด้านนี้นะครับมันจะมีตัวล็อก2ตัวนะครับผมตัวล็อก2ตัวตัวล็อก2ตัวนี่ก็มาล็อกอยู่ตรงนี้นะครับตัวเขี้ยว2ตัวนี่นะครับ เขี้ยว2ตัวเนี่ยสองข้าง นี่ครับให้ดูชัดๆเขี้ยว2ตัวเนี่ย ก็แค่เอาเข้ามาตรงนี้นะครับผม แล้วก็เลื่อนนะครับ เอามาตรงนี้ก็เลื่อนกดเข้าไปแล้วครับไอ้เขี้ยว2ตัวเนี่ยมันก็จะล็อกเลยนะครับ2ตัวกด ล็อกแล้วเรียบร้อยนะครับจากนั้นก็ยกเครื่องขึ้นคืนนะครับ เดี๋ยวก่อนสำหรับตรงนี้นะครับผมเวลาเราวางเนี่ยอันนี้ด้านหลังนะครับด้านหลังนี่มันจะนิ่งนะครับไม่สามารถที่จะยกขึ้นยกลงได้แต่ด้านหน้านะครับมันสามารถปรับนะครับ ปรับให้สูงขึ้นหรือต่ำลงนะครับโดยการหมุนนะครับถ้าหมุนออกมาอย่างนี้มันก็จะสูงขึ้นถ้าหมุนเข้าไปมันก็จะต่ำนะครับการปรับพื้นบางทีพื้นมันไม่เสมอแล้วก็ต้องมาปรับตรงนี้นะครับผมด้านหน้าจะมีสองข้างไอ้ด้านหลังสองข้างนี่ก็คือจะล็อกเลยล็อกอยู่นิ่งๆเลยครับผมตัวนี้สามารถปรับขึ้นปรับลงได้ตามพื้นผิวนะครับที่เราวางเพื่อที่จะให้เครื่องซักผ้ามันเสมอนะครับผมโอเคได้ยกเครื่องขึ้นก่อนนะครับผม เรียบร้อยต่อไปสำหรับเครื่องนี้ก็จะไปทดสอบนะครับยังไงจะให้เครื่องอีกเครื่องหนึ่งที่กำลัง ซักอยู่เขาทดสอบเสร็จก่อนนะครับ ไปดูอีกเครื่องหนึ่งที่กำลังซักอยู่นะครับผม ซักอยู่ ครับ เครื่องนี้กำลังซักอยู่นะครับผมอันนี้อาจจะซักน้ำน้อยหน่อยเพราะว่าที่เขาซักน้ำน้อยเพราะว่าเขาจะ ชั่งกิโลได้แค่นิดเดียวนะครับผม ครับ ซักน้ำแค่นิดเดียวเองครับ ถ้าหากว่ามีการเปิดนะครับมันจะมีตัวเซ็นเซอร์อันนั้นมันจะเตือนนะครับ อันนี้ตัวซักน้ำแค่นิดเดียวเองนะครับผม โอเคให้มันซักต่อก็ปิดฝารอสักครู่หนึ่งเดี๋ยวระบบเซ็นเซอร์ของเขาเขาก็จะซักต่อนะครับผม เราเปิดฝามันจะดังเตือนติ๊ดดิงติ๊ดดิงมันจะเตือนว่าเปิดฝานะ เขาก็จะเตือนนะครับเดี๋ยวตอนนี้เขาก็จะซักของเขาต่อนะครับผม นะครับเครื่องก็ทำการปิดไปแล้วนะครับ น้ำก็ออกหมด ถือว่าโอเคเลยนะครับผม ถือว่าเครื่องนี้ ใช้ได้ตามปกตินะครับ เดี๋ยวจะถอดออกเอาอีกเครื่องหนึ่งมาทดสอบนะครับผม เอาวางไว้ก่อนก็ได้เดี๋ยวไปถึงเครื่อง ก็อันนี้เป็นท่อยืด เอาไปลงท่อให้หน่อยแล้วจะลองซักดูหน่อย หมุนก่อนหมุนก่อน ก็ยัดเข้าไปเลยครับ โอเคนะครับต่อน้ำทิ้งเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็ยัดเข้าตรงนั้นนะครับจะลองซักดูก่อนนะครับ เราจะต่อน้ำเข้านะครับผม อ๋อ น้ำเข้าไม่ต้องเอาตัวนี้จะเอาตัวอื่นทดลองนะครับพอดีของตัวอื่นเขาตั้งไว้แล้ว อันนี้ออก ออกจากเครื่องนี้ก่อน เดี๋ยวต้อง เสียบปลั๊ก ตอนนี้ก็เสียบ ไฟต่อน้ำเข้าเรียบร้อยนะครับจะเปิดวาล์วครับ นี้ก็ลองซักอีกทีนะเครื่องนั้นเรียบร้อยแล้วครับเสร็จแล้ว ครั้งนี้มากด power นะครับผม มา กดเปิดก่อนนะครับเปิด power จากนั้นก็กด play เลยครับ ซักอัตโนมัติเลยเดี๋ยวเครื่องมันจะชั่งน้ำหนักซักของมันน้ำก็เปิดมาแล้วนะครับผม ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว รอสักครู่หนึ่งนะครับ เครื่องมันกำลังชั่งกิโลนะมันหมุนนะ มันหมุนชั่งน้ำหนักน้ำหนักเท่าไหร่มันก็จะลงน้ำเท่านั้นนะครับอันนี้คือการตั้งอัตโนมัติ รอสักครู่หนึ่งนะครับก็ปล่อยให้มันทดสอบไปนะครับผมเดี๋ยวซักเสร็จก็ค่อยมาว่า มันโอเคก็จะได้จบการรีวิวนะครับ